ร้อม
หนึ่งสองสาม
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองโอเคไหม
สามรอบสามรอบ
สามรอบเลยเหรอ
เอออีกสองรอบ
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อีกรอบหนึ่ง
บางระจันบางระจันบางระจันไม่
ขอหนักๆเลยรอบนี้ ไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเออร้องเลย
หนักไม่ได้อายคน บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ชื่ออะไรครับ
เงาะ
ตัวละครชื่ออะไรครับ
เงียน
การีน่าชื่ออะไรครับการีน่าไอดี
BLUEPHONIX หนึ่งหนึ่งห้าสอง
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาในนี้หน่อยครับ บูฟินิก อันนี้มันบูโฟนิกเว้ย บูโฟนิกหนึ่งหนึ่งห้าสอง
แบบนี้แหละแฟนตั้งแบบนี้เลยตั้งตามแฟน
โอเค ชื่อเงาะอายุยี่สิบตัวละครชื่อเงี้ยนนะครับ การีน่าไอดีบูโฟนิกหนึ่งหนึ่งห้าสองยินดีต้อนรับสวัสดีครับ